สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ปัจจุบันนี้ก็เหลือไม่ถึงร้อยแล้วนะครับวันไหนที่นักท่องเที่ยวเขา หยุดตามเนี่ยส่งลูกจบปริญญาโทพวกนี้ผมถามบางคนน่ะตามเนี่ยส่งลูกจบปริญญาโทพวกนี้ผมถามบางคนน่ะ
นะครับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ครับท่านพลตำรวจตรีวีระ
ติดตามในเรื่องของกระเช้าขึ้นภูกระดึง ผมอยากให้
พอประชุมเสร็จนักข่าวเขาก็ถามผม นะครับว่ามั่นใจได้อย่างไรว่าจะเกิดขึ้นในยุคนี้เพราะว่ามันก็ต่อสู้กันมานาน นะครับผมก็ตอบกับนักข่าวเล่นๆไปว่าเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของรัฐมนตรีที่ชื่อสรวงศ์ นะครับ คนไม่เคยเห็น กระเช้า ที่จะขึ้นไปบนเขา เสาหนึ่งนะครับใช้พื้นที่แค่ หกจุดหก หกคูณหก ตารางเมตร หกเมตรคูณหกเมตร ทั้งหมดสิบสองจุดครับขึ้นภูกระดึงครับสิบห้าเดือนในการทำเอกสารที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า ถ้าไม่มีอะไรที่ผิดพลาด อย่างช้าที่สุดเสาต้นแรกปัก ต้นปี อ่ะเพราะต้นปีเจ็ดสิบเนาะต้นปีเจ็ดสิบแน่นอน พวกเราเชื่ออีกอย่างนะครับเมื่อวานเมื่อคืนก็มีโอกาสได้คุยกับน้องๆไปว่าผมเชื่อว่าคนที่จะรู้ปัญหาพื้นที่ที่สุดคือคนในพื้นที่
ของเราจึงขออนุญาตท่าน พิธีกร